ดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ แล้วก็สวัสดี FC ทุกคนนะฮะ แล้วก็สวัสดีคนที่รักในการปลูกอ้อยนะฮะพอดีมาตอบคอมเมนต์พี่คนหนึ่งนะครับ เขาบอกว่า ถ้าเกิด เราตัดแล้วอ่ะ อ้อยเนี่ย เอาไว้ได้กี่วัน นะครับ เอาง่ายๆเลยถามว่าเอาไว้ได้เป็น10วันก็ได้ฮะ นะฮะ เพราะว่าแต่ถ้าเกิดเรายิ่งเอาไว้นานนะฮะ เพื่อนๆเรายิ่งเอาไว้นานอ่ะ เราก็ยิ่งตัดข้อออกลงเรื่อยๆนึกออกไหมฮะ เพราะว่าอ้อยเนี่ย เราซื้อไปใช่ไหม เราอย่าไปนอนนะ เราอย่าไปนอนกองนะ เราต้องตั้งไว้ ตั้งพิงข้างบ้านไว้ พอตั้งพิงข้างบ้านไว้ปุ๊บ แล้วเดี๋ยว พอเขาซีตัวเขาซีตัวรู้จักคำว่าซีตัวไหมพอเขาซีตัวปุ๊บ ปลายเขาจะเหี่ยวลงนะฮะ แล้วก็ยอดเขาจะแดงลง ก็เริ่มแดงเริ่มแดง เพราะฉะนั้น เราเอาไว้ได้เป็น10วันก็ได้ครับแต่เราแค่ตัดไอ้ตรงที่เหี่ยวออก ไอ้ตรงที่แดงออก มันก็เหมือนแบบว่า เราตัดไปทีละหน่อยเพื่อนๆ เราตัดไปทีละหน่อยเนี่ยแบบเนี้ย เดี๋ยวผมจะให้ดู ถ้าแบบ เอาลำนี้ ถ้าแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยมันจะแดงแบบนี้แบบที่ผมจิกไปวันนั้นนะเห็นไหม ที่ผมเอานิ้วจิกไปอ่ะ สมมติว่าพี่เราตัดตรงนี้ใช่ไหมเขาก็จะแดงเงี้ย พอเขาแดงเสร็จแล้วเขาก็จะเหี่ยวลงเหี่ยวลง ตามวันเวลาของเขาอะ หลายวันหน่อยเขาก็จะเหี่ยวลงเหี่ยวลงเหี่ยวลงแล้วก็ตัดสมมติว่าเขาเหี่ยวข้อเนี้ย เราก็ตัดทิ้ง จนฝ่ายจะหมดที่เหี่ยวแล้วก็ที่แดงนะฮะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะ เพราะว่าไอ้ที่แดงๆอะเราเอาไปคั้นไม่ได้นะ น้ำเสียหมดเลยนะ ถ้าเกิดเราคั้นหม้อนึงก็เสียหมดหม้อนึงอะนะฮะ มันจะเป็นรสชาติเปรี้ยว เนี่ยพอเขาเริ่มเหี่ยวปุ๊บเราก็ตัดทิ้งนะฮะ ตัดทิ้งไป แล้วเราก็ดูโคนว่ามันแดงไหม ถ้าโคนมันแดงเราก็ตัด ส่วนที่จะเหี่ยวก่อนคือส่วนยอดนะฮะ เพราะส่วนยอด จะอ่อนกว่าส่วนโคน ส่วนโคนเขาแก่งอยู่แล้วนะฮะ เขาแข็งเขาแก่งอยู่แล้ว เต็มที่ก็ได้แค่แดงนะฮะ ไม่ค่อยเหี่ยว นะครับ แล้วก็ตัดไปทีละหน่อย ทีละหน่อย ทีละหน่อย จนฝ่าจะหมดที่เหี่ยวที่แดงเราก็คั้นได้ครับ นะฮะ ได้เป็นอาทิตย์ครับ แล้วพอเราตัดมาทิ้งไว้หลายๆวันอะสมมติว่า4-5 วันเนี้ย ความหวานเขาจะเพิ่มขึ้น เหมือนเขาแบบว่า เหมือนรากอ้อยมันหยุดเดินเลยใช่ไหม แล้วเราตัดมาความหวานเขาอะ เขาจะบีบตัวขึ้น แล้วสีน้ำเขาจะสวย เหมือนแบบว่า รากเขาไม่มีแล้วอะเราตัดต้นเขามาแล้วอะก็คือ เขาจะรัดความหวานของเขาโดยอัตโนมัติเลย สมมติว่าเป็นอ้อยอย่างนี้ใช่ไหม เราตัดโคนมาปุ๊บ พี่ลองเอามาคั้นเลย แล้วตัดปุ๊บแล้วคั้นเลย กับตัดปุ๊บแล้วตั้งทิ้งไว้คืนหนึ่ง สีความหวาน จะต่างกัน เพื่อนๆลองดูได้ฮะสมมุติว่าเราตัดปุ๊บเนี่ยเราตัดแล้วใช่ไหม เราคั้นไปเลยลำหนึ่ง นะฮะคั้นเลยลำหนึ่ง แล้วก็ อีกลำหนึ่งลองเอาค้างคืนไว้สักคืนหนึ่ง คืนหรือ2คืนสีน้ำกับความหวานจะแตกต่างกัน ไอ้ที่เราเว้นไว้คืนหนึ่งสีน้ำจะดีกว่าแล้วความหวานจะโอเคกว่า นะฮะ แต่ถ้าเกิดเราเอาไว้นานๆนานมากไม่ได้นะ เต็มที่อาทิตย์หนึ่งผมแนะนำแค่อาทิตย์เดียวถ้าเกิดเราไว้เป็น10วัน อ้อยเนี่ย มันจะคายน้ำออกมา สังเกตได้เลยเพื่อนๆ ถ้าใหม่ๆปริมาณน้ำจะเยอะมาก2-3 วัน3วันเนี้ยน้ำจะเยอะมากแต่ถ้าเกิดเราตัดไว้ทิ้งไว้สักอาทิตย์กว่าๆอย่างเงี้ย อ้อยจะเหี่ยวลง แล้วก็น้ำปริมาณน้ำจะน้อย <coughs> ถ้าเราตัดแล้วเราทิ้งไว้2-3 วันแล้วเราไปคั้นปริมาณน้ำจะเยอะ นะฮะ เหมือนอ้อยเขาจะคายน้ำออกนะฮะเหมือนอ้อยเขาก็จะคายน้ำออกแล้วพอถ้าเกิดเราทิ้งไปประมาณสัก 7-8 วัน7วันขึ้นไปเนี่ยอ้อยเขาจะเริ่มเหี่ยวพออ้อยเขาคายน้ำออกนะฮะ อ้อยเขาคายน้ำออกจะทำให้ปริมาณน้ำเขาน้อยแล้วก็ เอาง่ายๆถ้าเกิดคนคั้นจะรู้นะฮะ ถ้าเกิดคนคั้นอยู่เลยจะรู้ถ้าเกิดเราทิ้งไว้เป็นอาทิตย์แล้วว่าอ้อยเนี่ยเขาจะมีอาการเริ่มเหี่ยว เริ่มไม่สดละ ปริมาณน้ำจะน้อยแต่ความหวานสวย สีน้ำสวย นะครับ ก็เลยมาตอบพี่ๆตรงนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเพื่อบางคนไม่เข้าใจว่าเอ้า ทำไมตัดมาหลายวันแล้วอ้อยมันเป็นแบบนี้เป็นครับถ้าเกิดเป็นอาทิตย์อ้อยเป็นฮะอ้อยมันจะเหี่ยวลง นะฮะแล้วก็ปริมาณน้ำจะน้อยนะครับ ที่ลูกค้าส่วนใหญ่อะเขาชอบสิงคโปร์ก็คือหนึ่งเลยเขาปอกง่าย มันไม่หนักแรงครับ ปกติผมทำอ้อยควั่นเนี่ยเอาลำใหญ่หรือลำเล็กๆทำอ้อยควั่นเนี่ยผมก็เอามีดทำครัวปอกครับ มีดอันเล็กๆนะฮะมีดบางอันเล็กๆนะปอก แล้วอย่างหนึ่งพ่อค้าบางคนอ่ะเขาชอบเพราะว่ามันปอกง่ายแล้วมันเร็วต่อการขายด้วย เพราะว่าบางคนเขาไม่ได้คั้นจากบ้านไปเขาไปคั้นคือข้างถนนเลยคั้นสดๆเลย ประมาณนี้แบบว่าลูกค้ามาแล้วก็หยิบมาคั้นเลยหยิบมาปอกคั้นหยิบมาปอกคั้น นะฮะ อันนี้มีดทำครัวก็ปอกได้ฮะมันนิ่มครับมันแล้วมันอีกอย่างหนึ่งมันเบาแรงมันไม่เหนื่อยมันไม่แข็งนะครับ ก็มาตอบคอมเมนต์ให้แล้วนะครับว่า อ้อยเนี่ย ถ้าเกิดเราทิ้งไว้หลายๆวันอ่ะมันจะ มีปัญหาเรื่อง ลำเหี่ยวนะฮะแล้วก็ คอแดง แล้วก็ยอดแดงโคนแดง นะฮะเรายิ่งไว้นานเรายิ่งตัดเยอะนะครับ เพื่อนๆลองคิดดูถ้าเกิดเรายิ่งไว้นานยิ่งตัดเยอะเต็มที่อาทิตย์นึงครับ ไม่ต้องไปไว้ถึงกับเป็นขั้น10วัน20วันฮะถ้าเกิดเกิน10วันไปแล้วคือจบนะฮะ คั้นได้ฮะแต่เราตัดทิ้งเยอะ ทิ้งเยอะมากมันจะเริ่มเหี่ยวไปเรื่อยๆอ่ะเหี่ยวมั่งแดงมั่ง นะฮะถ้าเกิดเป็นอ้อยแก่ก็คือหลุดจาก10วันไปแล้วคือจบ นะฮะอ้อยแก่มากๆอ่ะมันจะแดงทั้งลำเลย นะครับเพื่อนๆลองไปสังเกตดูได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมคลิปครับผม